ค่ะมาก็กับสาวเจนคือเก่านะคะ วันนี้ก็นี่ค่ะ แม่ก็เอาเข่ามาขายนำนะคะ นี่
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้ามาอุดหนุนรองเท้าแล้ว เอา มาก็ได้ เปิดร้านแต่เช้านะคะ วันนี้แดดเปรี้ยงเลยนะคะนี่ สาวเจนกัน <laughs> ซักผ้ารอบสองนะคะ ซักรอบแรกมันอันนี้นะคะ มันอับชื้น มันบ่อันนี้นะคะ มันบ่ถึกแดดบ่ถึกลม นี่สาวเจนก็มา <laughs> มันบ่แม่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดที่ ไปเก็บมานะคะนี่ค่ะ
อันนั้นนะเอาไปใส่อันนั้นไว้
แล้วก็จะมาอันนี้ให้เขานะคะนี่ ก็จะมานี่ปาด ให้มันเป็น3ชิ้นนะคะ นี่
จู
นี่ค่ะปาดให้เขานำนะคะ โลละ20 บาทนะคะ โล
เมื่อวานนี้เราทำกี่ชั่วโมงก็แป๊บเดียวเองเนาะ6
ละ 20 บาทนะคะ
โล 5-6 โล
โลละ20 บาทนะคะ อันนี้ก็บ่เหิงดอกนี่ค่ะ
ชั่วโมงเดียวก็เสร็จมาถึงชั่วโมงซะ
น
ไปตากแดดนั่นอี่ดอกมันบ่ได้ยาก
จากแดดพร้อมนะคะ
ถ้ามันออกลายมันแหละให้เสีย
ดอกใหญ่
ออกกำลังกาย แต่ว่าหลายนะจะได้ตั้งโต๊ะหน่อย
อะไรมา
เพราะตอนแรกว่าถ้ามันเยอะจะได้นั่งโต๊ะเอาว่ามันจะบ่ปวดหลัง
นี่ แล้วก็เอา หอมมะลิหอมมะลิ
ขายรองเท้าเงินส่ง500
ค่ะหอมมะลิ โลละ35 บาทนะคะนี่ ตอนเช้าขายดูคู่หนึ่งนะคะ ขายเรื่อยๆนะคะ
ท่านเท่าโอ้ยเอาวางไปไหน แกงที่มันสิแซ่บลงนะ แกงลงหม้อถ้วยน้อยหนึ่ง อย่างอันนี้ทำไปเก็บกันนาทีอีกพัน
ดีเนี่ยนะคะเมื่อมันก็ ตอนมันจะเก็บเป็นเวลานะคะ เก็บเป็นเวลานะคะ8 โมง เก็บ8 โมง ตอนเช้าก็8 โมงตอนเที่ยงเก็บเที่ยงด้วยเก็บ5 โมงด้วยนะคะ วันนี้ก็ ตะกี้มันสิได้เก็บตอน4 ทุ่มนำ5 ทุ่มนำนะคะเดี๋ยวเจ้าของเขาก็ว่าสิเก็บเองนะคะมันดึกนะคะ5 ทุ่มนะคะ นี่ค่ะ มะกรูดนะคะ หั่นเป็นชิ้น ดอกหนึ่งก็หั่นประมาณ3ชิ้นนะคะ ทำได้ แล้วเขาจะไปอบนะคะ แล้วถ้ามีแดดแรงๆก็ตากแดดผึ่งแดดไว้นะคะ ยังไงก็ฝากช่องสาวเจนคนเดิมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวเจนขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ